สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาฆ่าคู่แฝดสุดชั่วร้ายกัน เป้าหมายเนี่ยได้แบบว่าจ้างคนเหมือนคนหนึ่งมา ให้คอยมาอยู่กับเธอสองคนนะครับ แบบว่าสมมุติเวลาออกไปนอกพื้นที่อย่างเงี้ยแล้วมีคนจะมาฆ่า ก็อาจจะฆ่าผิดตัวเปิดไปฆ่าตัวปลอมอะไรอย่างงี้ ซึ่งตอนที่ผมเล่นครั้งที่แล้วเนี่ยผมจับคนตัวจริงได้ยังไงไม่รู้นะผมจำไม่ได้ นี่เราจะมาจับกันอีกรอบหนึ่ง
We've got trouble.
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเออ ฟ้า ผมว่าตอนนี้ผมจะเก็บรอบบ้านให้เรียบก่อน เรียกว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วกันนะ
Hey, you! Bodyguard guy, yeah, you!
โถเอ้ยป้า โอ๊ย อย่างที่บอกครับ ผมต้องเคลียร์บริเวณนี้ก่อน จะได้เดินสะดวกสะดวก แล้วก็ระวังไอ้ป้าด้วย รอบนี้ไม่ไม่มาเว้ย เฮ้ย มาแล้ว ใครจะไปดูครับ ทำไมป้ามาดูทำไมบริการให้ <laughs> ให้คนมาดูอะนี่น่าจะตัวปลอม
Weird. Is someone there? Hmm. If anyone's there.
ปอบ โอ้โหเลือดออกเลย <laughs> นี่แค่กระป๋องอะเนี่ยตามทฤษฎีฮิตแมนนะ เป้าหมายเนี่ย มันจะใส่ตู้ไม่ได้ เพราะเราต้องฆ่าก่อน ดังนั้นถ้าเราใส่ตู้ได้แปลว่าไอเนี่ยตัวปลอม อ่าไอเนี่ยตัวปลอม เรียบร้อย เฮ้ยไม่ไม่ใช่ว่าถ้าใส่ตู้สองตัวปุ๊บ fail เลยนะ เวเลยนะ <laughs> แต่ว่าไอเนี่ยตัวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
To my
จบ
How's it going?
จบแล้ว เอานะ ตัวจริงนะ สาม สอง หนึ่ง
Target eliminated.
เรียบร้อย
Done, forty-seven.
ไปกลับบ้าน เฮ้ย ดูซิว่าได้อะไรบ้าง อ้าว ไม่มีชุด Tactical Vest ให้เหรอ เอ้า ผมอยากได้ชุดเนี้ย ผมอยากได้ชุดเนี้ย เอ้า ไม่มีให้อ่ะ โอ้โถเอ้ยจบ